เปิดภาพโปสเตอร์ใหม่ Baby Monster สองสาวไทยสวยเฉิดฉายสุดๆ เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสาวๆ วงน้องใหม่อย่าง Baby Monster สังกัดค่าย YG Entertainment แน่นอนว่าในวงมีสองสาวรวมอยู่ด้วยนั้นก็คือ ชิกิต้าและแพรพริตา ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา Baby Monster ก็ทำแฟนคลับพากันตื่นเต้นอีกครั้ง เมื่อมีการปล่อยภาพซิงเกิลก่อนเปิดตัวให้แฟนๆ ได้เห็นกันอีกครั้ง สาวๆ มาในลุคสีขาว สะอาดตา ดูสวยดุจเจ้าหญิง สำหรับซิงเกิลนี้จะได้ชมเต็มๆ ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ ต้องบอกเลยว่าดูสง่างามมากๆจริงๆ จนทำเอาได้ใจแฟนคลับคนรัก Baby Monster ถึงกับตั้งตารอชมและรอดู MV ดีๆ จากทาง Baby Monster เลยล่ะค่ะ นอกจากนี้เองก็ยังได้เขียนชื่อเพลงไว้ด้านหน้าภาพอีกว่า Stuck in the Middle ซึ่งยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ 6 สาววง Baby Monster ด้วยนะคะ โดยเฉพาะสาวไทยต้องบอกเลยว่าดูสวยโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าครั้งนี้ทาง YG Entertainment ก็ทุ่มสุดตัวเลยทีเดียวค่ะ ที่ได้ปล่อยให้ 6 สาววง Baby Monster ได้ออกซิงเกิลเรื่อยๆมาแบบนี้ก็มั่นใจนะคะว่าผลตอบรับเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ ทั้งจากแฟนคลับและจากยอดขายรวมไปถึงยอดผู้เข้าชมมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของทาง Baby Monster จะต้องฮิตติดชาร์ตตลอดไปแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า